เกมกระต่ายคือ free game มันไม่ค่อยเหมือนเกมอื่นนะคนดูมันไม่ค่อยเหมือนเกมอื่นในค่ายฟอร์จูนเท่าไหร่นะผมนะมันจะมีเกมอะไรอีกนะเกมมังกรเนาะที่ free game ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นแต่มังกรนี่ไม่เท่าไหร่คนดูแต่เรียบร้อย super mega ไปห้าหมื่นเอ็ดอ่ะห้าหมื่นเอ็ดอาจารย์รั่นไปดิ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีเนื้อหาหยาบคายและคำพูดไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคครับบอกต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนนักปั่นทุกท่านกันด้วยแล้วกันกลับมาพบกับผมเช่นเคยในช่องคลิกซี่ขยี้เบ็ดนะผมนะกับวันนี้เกม Fortune Rabbit ของเรานั่นเองกับทุนวันนี้เกมเอทุน ทุนเกมอะไรทุน สองหมื่น บาทนะผมนะมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet ไป bet ห้าสิบเลยแล้วกันนะคุณดูแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไป bet ร้อยไป bet ห้าสิบล้างหน้าเกมมันก่อนสิบหมุนเปิดบอ auto อีกเช่นเคยแล้วก็เหมือนเดิมนะผมนะคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ยงผู้ใหญ่มานั่งรับชมด้วยนะจ๊ะ baby ไป bet ร้อยเลยนะคุณดูลุย bet ร้อยสามสิบหมุน นี่ขออนุญาตเดินแรงแกงร้อนนิดนึงวันนี้เอาทุนมาเยอะกว่า ที่ผ่านมาหลายๆคลิปนะผมนะเพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆคลิปก็คือมันจะเป็นทุนที่แบบ งบประหยัดบ้างละพอดีพอดีบ้างละปานกลางบ้างละนะผมนะไม่ได้เอาทุนมาหนาขนาดนี้เลยนะคุณดูก็วันนี้ขอสักหน่อยแล้วกันนะผมนะช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดฟอร์จูนค่ายฟอร์จูนทุกค่ายเลยนะผมนะจริงๆมีอัดเกมเสือไปน่าจะลงไปได้สักอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆแล้วแหละคุณดูก็ไม่ได้เล่นค่ายฟอร์จูนมาน่าจะอาทิตย์กว่าๆแล้ว โอ้โห มาขออนุญาตจริงๆเกมเสือเป็นค่ายเป็นเกมเดียวเลยนะในค่ายฟอร์จูนที่ผมชอบนะผมนะอันดับหนึ่งอันดับสองก็จะเป็นเกมกระต่ายนะผมนะนอกนั้นก็คือไม่มี tier สาม tier สี่ tier ห้าไม่มีนะผมนะ <laughs> ติดอยู่แค่สองเกมนี้ อ่าช่วงนี้อาจจะมี Fortune Snake ด้วยอ่ะมันเป็นเกมใหม่เนาะเกมใหม่มันก็อาจจะมีแบบโบ๊ะบะบ้างแจกบ้างอะไรประมาณนั้นนะผมนะแต่แน่นอนถ้าแบบ ยืนระยะนานๆอยู่มานานผม ให้พี่เสือเสือโดดของเรากับกระต่ายเท่านั้นนะคนดูเอาจริงค่ายฟอร์จูนเชื่อใจได้แค่สองเกมนี้แหละ อืมขออนุญาตรั่นนิดนึง <laughs> กินข้าวอิ่มๆมาก็ขออนุญาตนิดนึงเออมารยาทไม่มีเลยเนาะ เออใครเลยวะอย่าให้รู้โอ้โหแต่รั่นมาอ่ะรางวัลก้อนโตไปสามพันครับจ้า สวยๆก้อนทองมาโอ้โหเหี้ยแดกกูไปอย่างเยอะยัดแค่คืนกูมาสามพัน อยากจะรั่วเลยวะ เฮ้ยกูอย่างฉุนเลยวะ อ่ะเมื่อกี้ก็ไม่โดด ถ้ามึงไม่โดดอีกก็มีเรื่องอ่ะเออสวยโอ้ยโดดจนได้ แม่งโดดอย่างไวแล้วผมชอบ free game เกมกระต่ายตรงนี้แหละดู โอ้โหหมื่นหมื่นแน่นอนหมื่นสองดอกนี้ เอ็ดเค ห้าพันมาอย่างเยอะเลยเฮียเมื่อกี้ เกมกระต่ายเอ้ยค่ายฟอร์จูนนี่คือผมโอ้โห กูจะพูดแล้วแบบดูแต่ละดอก ดูแต่ละดอก จาน กูเปรมแล้วกูกูหนีเลยได้ไหม หนีเลยได้ไหมคุณดู ไม่เปรมจัดอะ โอ้โหแต่ละดอกแต่ละทีเอาดิสามหมื่นหกจาน free game นี้นี่แหละคุณดู เกมกระต่ายเลยติด tier สองเห็นป่ะ free game มันมันเนอะนะมัน เกมกระต่ายคือ free game มันไม่ค่อยเหมือนเกมอื่นนะคนดูมันไม่ค่อยเหมือนเกมอื่นในค่ายฟอร์จูนเท่าไหร่นะผมนะ มันจะมีเกมอะไรอีกนะเกมมังกรเนาะที่ free game ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นแต่มังกรนี่ไม่เท่าไหร่คนดูแต่เรียบร้อย super mega ไปห้าหมื่นเอ็ดอะ ห้าหมื่นเอ็ดอาจารย์รั่นไปดิ สวยงามตามท้องเรื่องครับจ้า ไปครับผม โอ้โหโดดทีเดียวไอ้เชี่ยคืนคืนทุนบวกกำไรมาหมดเลยจานเอ้ยหวานเจี๊ยบไปเป็นสองร้อยเลย แล้วใครที่เข้ามาดูแล้วนะผมนะยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะผมนะ อืมเชิด เทพกราบอะกระต่ายวันนี้เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจริง free game แม่งโคตรเดือด free game แม่งร้อยยับลั่นมาหกหมื่น หกหมื่นหรือห้าหมื่นนะห้าหมื่นนี่หว่า หมานหมานเหมือนจะมีอะไรแตกมาหกหมื่นหรือเปล่าปากรั่นแบบนี้ อืมเป็นสองร้อยก็แดกกูเหมือนกันนะเนี่ยไปอีกสามสมุนแล้วกันอะ เออมันก็ไหลเป็นนี่หว่า มันก็ไหลเป็นนี่หว่าไหลนอกอะ ไหลนอกมันก็จ่ายเป็นนี่หว่า เอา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  เอา ถ้ามันโดดอีกก็เฮอะทีเนี้ย ยัด ยัดแค่ เชื่อเลยว่าเนี่ยกระต่าย รั่นมา mega ไปเงินรางวัล mega ได้อยู่คนดูเจ็ดพันสอง โอ้ mega เจ็ดพันสอง bet แม่งแรงอ่ะคนดูประเด็นเลยคือเรา bet สูงด้วยนะผมนะรางวัล mega มันเลยแค่เจ็ดพันสองแต่เอาจริงคือเปรมนะ บอกเลยอย่างนี้คือเปรมโอ้ยเกือบได้อีกสามพัน นี่แบบนี้คือเปรมนะคนดูเปรมจริงเปรมจังเลยเนี่ย อืม อืม bet สามร้อยสิบหมุนโอ้ อ่าไหนๆก็มา bet ห้าร้อยไป สิบหมุนจบจบสิบหมุนจบจบ หมุนจบจบโอ้โห โอ้โหโอ้ยยังได้อยู่ โอ้ยยังมีอันนี้มาอยู่หกพันห้ายัดเข้โอเคพอเลยแล้วกันนะคุณดูก็ จะไม่ได้เจนนะแล้วผมคลิปนี้ก็กำไรมาประมาณห้าหมื่นเอ้ยไม่ใช่เรามา สองหมื่น กำไรมาประมาณ สี่หมื่นหกพัน บาทนะผมนะก็จะไม่ได้เจนน้ำแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยแล้วกันวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บมั่ว